สวัสดีครับ สวัสดีครับชาว YouTube ทุกท่าน สวัสดีครับคนติดตามนะครับ ตอนนี้อยู่ในช่องเบนซ์ซอยไร้จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม วันนี้หลังจากผมรีวิวไปนะครับ จากไลฟ์สดขายของไปนะครับ อ่ะเอามาลองให้กันเบิ่งนะครับ ลองเฉพาะตัวนะครับ มีคิวนะครับ ยูโรเทคนะครับยูโรเทคนะครับโมเมนของจีนแดงนะครับโมเมนของจีนนะครับย้ำนะครับ เป็นของแท้ๆจากบริษัทยูโรเทคนะครับผม ต่างกันบ่จากที่เขาเจ้าขายใน Lazada อันนี้คนถามมาหลายนะครับ ผมก็บอกว่าประมาณว่าของจีนแดงกับของแท้อายุการใช้งานมันเป็นยังไงน้ำเสียงเป็นยังไงให้คนเราตัดสินเอานะครับผมให้ลูกค้าตัดสินเอาดีกว่านะครับ ผมมาลองเสียงให้ฟัง แต่ว่าสำหรับผมรู้อยู่แล้วว่ามันต่างกันอยู่แล้วนะครับ ผมจีนแดงกับของจากบริษัทของเขาเจ้านะครับ ผมอ่ะกาที่ผมตั้งไว้มือนั้นนะครับ อี คิว พันหกนะครับ คอร์ดพันสามนะครับ นี่นะครับผมคู่นี้ คู่นี้สองพันเก้านะครับ คู่นี้สองพันเก้านะครับ เอาเบิร์ดทั้งคู่ผมพร้อมจะส่งให้ฟรีนะครับผม แต่ว่าถ้าเอาแยกโตค่าส่งก็ต้องไปออกเองนะครับ ประมาณตัวละร้อยนี่ละผมคิดว่านะครับ คอร์ดนะครับแล้ว อี คิว สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมใส่งานในปกติทุกตัวเดี๋ยวสิมาลองให้กันฟังนะครับ ว่าเป็นจังไดนะครับ เป็นของเดี๋ยวเบิ่งคอร์ดก่อนนะครับ สภาพคอร์ดนะครับไกลไปบ่นะครับยี่ห้อมันยูโรเทคนะครับเดี๋ยวผมยับกล่องจังหน่อยปึ๊บสภาพคอร์ดนะครับรวมๆเป็นคอร์ดสามทางนะครับ คอร์ดสามทางรวมๆคอร์ดสามทางคอดีใส่สองทางก็ได้นะครับ ผมมีด้านหลังนะครับไม่นะครับ สภาพดีมากๆเลยนะผมว่านะครับ เป็นของบริษัทของยูโรเทคนะครับยูโรเทคผมเคยใส่นะใส่ดีอยู่ อันนี้ก็เป็นปุ่มนะครับ เป็นปุ่มสองทางสองทางกับสี่ทางก็ได้นะครับหมู่นี้แต่สี่ทางผมไม่เคยเล่นนะผมเคยเล่นสองทางกับสามทางนะครับปุ่มนะครับการสภาพดีมากๆเลยนะครับเล่นสองทางกดตัวนี้ลงนะครับ ผมเนี่ยกดตัวนี้ลงนะครับเอาซาบานๆเท่านะครับซื้อไปที่เหรียญสองทางซื้อครอบสามทางไปนะครับกับเหรียญใดนะครับ ผมพันสามนะครับก็ถือว่าถือนะผมว่าพันสามนะครับนะครับเดี๋ยวมา อี คิว กัน อี คิว นะครับบ่เคยได้แกะเลย อี คิว นะครับ สภาพไม่เยี่ยมครับ อี คิว นะครับ สภาพไม่ดีจริงนะครับ ผมบอกงามอีหลี อี คิว นี่ผู้ได้ไปคุมนะ สติกเกอร์ว่าได้ขาดนะครับมึงนะครับ สติกเกอร์ว่าขาดพร้อมนะครับ ผมบ่มีห้อยแกะเลยนะครับ งามจริงนะครับงามจริงงามจริงนะครับจะมาลองเสียงให้กันฟังนะครับ เดี๋ยวลองเสียงกันฟังนะครับ ย้ำครับคู่นี้ สองพันเก้าร้อย ครับผมบอกเลยคู่นี้ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับจะส่งฟรีด้วยนะครับผม อ่า ตัว อี คิว เข้า power เลยนะครับมูนี่บริพานนะครับ บริพานมูนี่ ลองเปิด อี คิว กันก่อนอ่ะ อี คิว เข้าแล้วนะครับ power นะครับ อ่ะนะครับ กลับเป็น channel นี้ก่อนนะเข้าแล้วนะครับ โฆษณาอีก อ่ะนี่ครับ channel นี้นะครับ channel นี้ channel นี้ channel นี้นะครับ ย่านเบียดนะครับห้าสิบหกสิบ ย่านเบียดนะครับ ย่านกลางนะครับ อ่ะย่านกลางนะครับ ย่านแหลมนะครับย่านแหลม ย่านแหลมนะครับ เบียด กลาง นี่นะครับ ใส่ง่ายเลยปกติทุกทุกทุกก้านนะครับ ทุกก้านเลยนะครับ ส่วนมากเบสจะจะห้าสิบหกสิบเท่านี้นะครับผม เบสนะครับประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมันสียาวนะครับเดี๋ยวไป channel channel บนเลย channel บนนะครับ channel บนเข่าแล้วนะครับ เปิดขึ้นนะครับ ก่อนครับแฟตไว้นะครับแฟตคิวไว้ channel บนนะครับ ย่านเบส ย่านกลางนะครับ ย่านแหลมนะครับ ทุก channel นะครับใส่ได้ดีพร้อมนะครับแล้วก็สภาพก็ดีพร้อมนะเพราะว่า อี คิว นะครับ คอร์ดกับ บ่ต่างกันนะครับเพราะมันมามันมามันมาเซตนี่นะครับเซตของมัน มันมาเซตของมันนะครับ โฆษณาอีกแล้วครับ
เชิญเชิญ นี่แหละพี่น้องเอ๋ยไผว่าพระเอกหนังเสาเศร้าเศร้าอย่าฝ่าว่า เสียงพิณแคนยังดังอยู่จนจนเสียงเครื่องเสียงเพียนเศร้ายังดังอยู่เตือนเถินมันสีเศร้าสีหมองได้จังได้พี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
ไปคอร์ดบ่ครับไปคอร์ดบ่ อ่ะไปไปคอร์ดครับไปคอร์ดไปเร็วมันสีโดนนะครับเป็นสามทางก่อนนะครับเอาเป็นสามทางก่อนกันแล้วกันนะครับเอาเป็นสามทางก่อน เอาซับบานๆเท่านะครับผมแหลม กลางเบียดนะครับความถี่ ระหว่างแหลมกับกลาง ความถี่ระหว่างเบียดกับกลางนะครับอันนี้สัญญาณ สัญญาณเข่านะครับเอาซับบานๆเท่านะครับอ่ะเปิดไปศูนย์ นะครับเสียง อ่าความถี่นะครับความถี่ ผมเคยสอนไปแล้วนะครับย้อนเบิ่งคลิปได้นะครับอ่ะ เปิดขึ้นนะครับ นี่เสียงแหลมนะครับถ้าเสียงแหลมนะครับย้ำนะครับว่าต่อจากจะคอดเข่าเข่านี้เลยนะครับ อ่า นี่นะครับ มีความถี่กลางกับกับแหลมนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเท่าถ้าเท่าถ้าเท่าหมุนมาทางซ้ายหลายมันก็สิออกเป็นเสียงกลางนะครับหมุนมาทางพี่มันก็สิเป็นละเอียดยิบเลยนะครับ ส่วนมากกับบ่เกิน สามสิบห้า เค นะ สามจุดห้า เค นะครับ สามจุดห้า เค นี่ครับเสียงแหลมนะครับ อ่าบัดนี้เสียงกลางนะครับเสียงกลาง ออนพาวเวอร์ลงก่อนนะครับลืมๆ เสียงกลางนะครับ อันนี้ความถี่ ระหว่างกลางกับเบียดนะครับกลางกับเบียด อันนี้กลางกับแหลมนะครับกรณีสามทางนะครับ นี่นะเป็นว่า ถ้ากดมากก็ที่เสียงแหลมบอกนำนะครับ ถ้านี่ถ้าเฮาหมุนหมุนลงประมาณเจ็ดสิบเบสก็สิติดมานำนะ อ่านะครับ อ่ะครับไปเสียงเบียดกันไปเสียงเบียดกันนะครับ เสียงเบียดกันได้เลยนะครับไปเสียงเบียดกันนะครับไปเสียงเบียดกัน อ่ะนะครับเสียงเบียดนะครับ อันนี้ความถี่เบสนะครับเบส โดยเบสกับกลางเลยครับ อ่ะหมุนขึ้นนะครับเบสเป็นความถี่ต่ำนะครับอาจจะได้ยินแน่บ่ได้ยินแน่ อ่ะได้ยินไหมครับต้องใส่หูฟังนะผมว่า อ่าความถี่กับประมาณร้อยร้อยสิบแปดร้อยยี่สิบไปนี้นะครับร้อยสี่สิบก็สิแข็ง ขึ้นมาอีก ก็สิมีเสียงกลางโพนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมเอาไปไปไปอีกครั้งหนึ่งนะครับอีกครั้งหนึ่ง ไปเร็วนะครับไปเร็วๆเลย คือเก่าครับคือเก่านะครับคือเก่า คือเก่าเลยนะครับผม คือเก่าเสียงแหลม คือเก่าครับเสียงแหลมนะครับเดี๋ยวผมหาเพลงก่อนหายานมันเรื่องจำตีลิขสิทธิ์นะครับ เอาเอาหมอลำนี่แหละครับหมอลำผมจะของนี่แหละ คือเก่าครับเสียงแหลม ถ้าหมุนลงไปก็จะมีเสียงกลางติดนะครับ สนาเขาครับ แหลมนะครับคือเก่า นะครับผมไปเสียงกลางกันนะครับผม ผมเริ่มปิด power นะครับ เริ่มปิด power ครับ
มือนอ
นี่เสียงกลางครับคือเก่า
ว่า
ผมรีดีกว่า
ว่าสาธุ ผู้ลือใจ ได้ย้อนใส่
คือเก่าครับสัมพันธ์ของมันกลางกับแหลมนะครับ
สวัสดีพี่น้องบ้านน้องเดินครับผมสวัสดีพี่น้อง
เอานี่ลงมากอ่ะเจ็ดสิบประมาณเบียดเบียดมันก็จะออกนะครับ
สวัสดีอาจารย์นักดนตรีครับ เอาขอเสียงคนบ่มีผัวเลยครับ
อ่าครับ
สุดยอด
อ่านะครับนี่เสียงกลาง นี่คือเสียงกลางนะครับผม ไปเสียงเบียดกันนะครับไปเสียงเบียดกัน นี่คือเสียงเบียดนะครับ สัญญาณต่ำนะครับเสียงเบียด อันนี้ก็เอาขึ้นมาหอดประมาณเกินร้อยสี่สิบมันก็จะมีเสียงกลางโพนะครับผม เสียงเบียดกันนะครับผมอ่ะ กรณีปุ่มอยู่นี่นะครับ เนี่ย สามปุ่มนี่ผมเอิ้นง่ายๆนะครับ เป็นปุ่มกราฟเฟสนะครับตู้เครื่องผู้ใดดอกผู้ใดกราฟเฟสกดลงไปนะครับ กราฟเฟสมันก็จะหายนะครับกราฟเฟสแต่ว่าพยายาม ถ้ามันหนางานจริงๆแล้วเขาไม่มีเขาเขาไม่มีเวลาแก้กดลงไปก่อนนะครับใส่ไปก่อน ถ้าถ้าเขาว่างอะไล่ดอกไม้นะครับมันก็จะดีนะครับผมอ่ะมาเป็นสองทางกันเบิ่งครับสองทาง กดสวิตช์ด้านหลังที่ผมบอกครับสองทาง กดสองทางนะครับสวิตช์ด้านหลังที่ผมบอกนะครับเนี่ยมาฟังสองทางกันเบิ่งนะครับ
มาเป็นกลางคอยมือและวัน
นี่สองทางครับ
พันธิมา
สองทางนี่มีความถี่อยู่แค่
ฟังผมเสียงเลยลม
นี้ครับ ความถี่อยู่แค่นี้นะครับ นี่ความถี่
ปรับฐานขึ้นลำยุคใหม่ของแฟนคนได้ช่วยเสียอีกคนพัชระหมอลำคนจน พัชราหมอลำหน้ามนฝากอีกคนหนุ่มเมืองร้อย
สองทางนะครับ
มีงานอื่นเดี๋ยวเอาอาสภานั้นอย่าปล่อยพัชระหมอลำโอนอน
อ่ะนะครับเดี๋ยวไปอีกขางนึงนะมันสีโดนครับนี่ก็สิบห้านาทีแล้วโอ้ เดี๋ยวต้องได้ตัดแล้วนี่ อ่ะนะครับสองทาง
ขอเสียงคนมามวนหน้าเวทีนะครับขอบคุณขอบคุณทีมงานคณะเจ้าภาพครับ
นี่ครับประมาณนี้นะครับ ใส่งานปกติทวนนะครับใส่งานดีเลยซ้ำนะครับผมอ่ะคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe นะครับให้ช่องเบนซ์ซอยและเจ้าเลยเสือผมว่าในลืมนะครับผมเสือว่าในลืมใจเย็นๆนะครับ เพราะช่วงนี้กะ คือรู้นะครับสถานการณ์ <laughs> ว่าในลืมนะครับอ่ะเดี๋ยว มีคลิปยังเดี๋ยวจะอัปเดตให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับของอาจจะเข้าประมาณ สามสี่ มื้อนะครับจังสิเข้าอีกรอบนึง ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ นะคะฝันดีทุกๆท่านนะคะ ขอบพระคุณ ทุกทุกท่านวันนี้นะคะเสียงสละเวลาอันมีค่าของทุกๆท่านนะคะวันนี้มาฟังของฟังล่ำนะคะขอบพระคุณไปยังคณะเจ้าภาพเจ้าสถานสุภูสุคนนำ ลายพิษพิเศษสำหรับพี่แว่นค่ะ ขอบคุณค่ะ